อาหารสุดช็อกราคา 1 ดอลลาร์ช่วยสร้างกล้ามเนื้อไวกว่าผงโปรตีนสุขภาพผู้สูงวัย อาหารสุดช็อกราคา 1 ดอลลาร์ช่วยสร้างกล้ามเนื้อไวกว่าผงโปรตีน ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ในขณะนี้อาหารเพียงอย่างเดียวที่มีราคาต่ำกว่า 1 ดอลลาร์กำลังให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าผงโปรตีน ราคา 60 ดอลลาร์ในการศึกษาจากโลกความเป็นจริง แพทย์ต่างพากันอึ้งและอุตสาหกรรมอาหารเสริม คงไม่อยากให้คุณรู้เรื่องนี้ ในคลินิกต่างๆ ผู้สูงอายุที่เคยลำบาก แม้แต่การยกถุงของชำกำลังสร้างความแข็งแรงกลับคืนมา ฟื้นฟูการทรงตัว และเรียกพลังงานกลับคืนมา ทั้งหมดนี้ด้วยอาหารในชีวิตประจำวันที่คุณสามารถซื้อได้ด้วยเงินเพียงเล็กน้อย เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เราถูกบอกว่าการฟื้นฟูกล้ามเนื้อต้องใช้ผงราคาแพงและเครื่องดื่ม เชคที่ซับซ้อนแต่งานวิจัยใหม่เผยว่าร่างกายของคุณไม่ได้ต้องการแค่โปรตีนที่มากขึ้น แต่ต้องการโปรตีนที่ดูดซึมได้ง่าย ซึ่งอุดมไปด้วยเอนไซม์แร่ธาตุและสารประกอบตามธรรมชาติที่ผงราคาแพงทำลายไปในระหว่างกระบวนการผลิต อย่าลืมดูให้จบนะครับ เพราะอาหารอันดับที่ 3 คือสิ่งที่ผู้สูงอายุเกือบทุกคนมองข้าม และมันช่วยสร้างกล้ามเนื้อใหม่ได้เร็วกว่าผงโปรตีนส่วนใหญ่ที่มีขายในท้องตลาด คุณอายุเท่าไหร่ รับชมจากที่ไหน และสุขภาพช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง พิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เรามาเริ่มกันเลยอันดับที่ 6 อาจจะนอนนิ่งอยู่ในตู้เย็นของคุณแล้วก็ได้ กรีกโยเกิร์ต สิ่งที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ อาหารที่เรียบง่ายและราคาไม่แพงนี้ เป็นหนึ่งในตัวช่วยสร้างกล้ามเนื้อตามธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีการศึกษามา นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย McMaster พบว่าผู้สูงอายุที่ทานกรีกโยเกิร์ตทุกวัน สามารถรักษามวลกล้ามเนื้อได้มากกว่า แม้ในช่วงที่เคลื่อนไหวร่างกายน้อยกว่า เมื่อเทียบกับผู้ที่ใช้ผงโปรตีน ความลับอยู่ที่โปรตีนเคซีนในนั้น ซึ่งเป็นรูปแบบโปรตีนที่ย่อยช้า ช่วยหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อของคุณได้นานถึง 7 ชั่วโมง หลังจากทานสำหรับผู้สูงอายุการปลดปล่อยอย่างช้าๆนั้นสำคัญมาก เมื่อเราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อของเราจะดื้อต่อโปรตีนมากขึ้น หมายความว่าเราต้องการการเติมเต็มที่สม่ำเสมอมากกว่าการอัดเข้าไปทีเดียว จบกรีกโยเกิร์ตมอบการไหลเวียนที่ต่อเนื่องนั้น ช่วยให้การซ่อมแซมกล้ามเนื้อทำงานได้นานหลังจากมื้ออาหารของคุณ นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยลูซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่พิสูจน์แล้วว่ากระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุ และมีโปรไบโอติกที่มีชีวิต ซึ่งช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ผงโปรตีนเลียนแบบไม่ได้ ให้คิดว่ามันเป็นระบบจัดส่งในตัวที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณได้ใช้โปรตีนที่คุณกินเข้าไปจริงๆ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ให้ทานกรีกโยเกิร์ตธรรมชาติประมาณ 3 ใน 4 ถ้วย ไม่ใช่แบบแต่งกลิ่นเนี่ยประมาณ 30 นาที ก่อนมื้อหลักของคุณ ราดน้ำผึ้งเล็กน้อย และใส่เบอร์รี่สด 2-3 ลูก น้ำตาลธรรมชาติจากน้ำผึ้ง ช่วยพาโปรตีนเข้าสู่เซลล์กล้ามเนื้อของคุณ ในขณะที่สารต้านอนุมูลอิสระจากเบอร์รี่ ช่วยลดการอักเสบหลังมื้ออาหาร เพื่อ combo ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ให้ทานกรีกโยเกิร์ตพร้อมกับวอลนัทบดและกล้วยหอมหั่นแว่นโอเมก้า 3 ในวอลนัทและโพแทสเซียมในกล้วย ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและลดอาการตึง นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่พลาดไป ปล่อยให้โยเกิร์ตของคุณวางไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 10 นาทีก่อนทาน ขั้นตอนง่ายๆนี้จะกระตุ้นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตทำให้โปรตีนย่อยง่ายขึ้นสำหรับกระเพาะอาหารของผู้สูงวัยที่ผลิตกรดน้อยลง มันเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดและประหยัดที่สุดในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อของคุณตามธรรมชาติ และมีราคาถูกกว่ากาแฟ 1 แก้วเสียอีก แต่ถ้าคุณคิดว่ากรีกโยเกิร์ตน่าประทับใจแล้ว รอจนกว่าคุณจะได้ยินเกี่ยวกับข้อต่อไป อาหารจิ๋วราคา1 ดอลลาร์ที่ทำให้นักวิจัยตกใจว่ามันฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้เร็วแค่ไหน อันดับที่ 5 ปลาซาดีน กระป๋อง ปลาตัวเล็กๆ เหล่านี้เป็นหนึ่งในขุมพลังที่ถูกมองข้ามมากที่สุดของธรรมชาติสำหรับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและความแข็งแรงหลังวัย 60 ด้วยราคาเพียงดอลลาร์กว่าๆต่อกระป๋อง คุณจะได้รับโปรตีนที่สมบูรณ์ 23 กรัม บวกกับวิตามินดีในปริมาณมหาศาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ขาดแคลนอย่างน่าเป็นห่วง การขาดแคลนนั้นส่งผลสำคัญ ระดับวิตามินดีต่ำทำให้กล้ามเนื้อของคุณอ่อนแอลงโดยตรง ชะลอการฟื้นตัวและเพิ่มความเสี่ยงต่อการหกล้ม ในการศึกษาที่ก้าวล้ำจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลีย ผู้สูงอายุที่ทานปลาซาดีนเพียง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ มีแรงบีบมือเพิ่มขึ้น 28% ในเวลาเพียง 2 เดือน ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เหนือกว่าโปรแกรมการฝึกด้วยแรงต้านส่วนใหญ่ ความมหัศจรรย์มาจากกรดไขมันโอเมก้า 3 ภายในปลาซาดีน ไขมันธรรมชาติเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบในกล้ามเนื้อที่เสื่อมตามวัย และกระตุ้นความสามารถของร่างกายในการดูดซึมและใช้โปรตีน พูดง่ายๆ คือพวกมันทำให้โปรตีนทุกกรัมที่คุณกินทำงานหนักขึ้น และไม่เหมือนกับผงโปรตีน ปลาซาดีนส่งมอบปัจจัยร่วมตามธรรมชาติอย่างแคลเซียม วิตามิน B 12 และซีลีเนียม ที่ร่างกายของคุณจดจำได้ทันที เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ให้บดปลาซาดีนกับอะโวคาโดครึ่งลูกและบีบน้ำมะนาว ทาลงบนแครกเกอร์ whole grain การผสมผสานนี้ช่วยให้คุณได้รับสมดุลที่สมบูรณ์ของโปรตีน ไขมันดี และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เติมพลังให้กล้ามเนื้อของคุณ ในขณะที่รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เลือกปลาซาดีนที่มีกระดูกด้วยเสมอ พวกมันนิ่ม กินได้อย่างปลอดภัย และอัดแน่นไปด้วยแคลเซียมที่ดูดซึมได้ เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณหดตัวได้อย่างถูกต้อง แคลเซียมส่วนเกินนั้นยังช่วยป้องกันตะคริวตอนกลางคืน ซึ่งเป็นอาการที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ช่วงเวลาก็สร้างความแตกต่างเช่นกัน การทานปลาซาดีนภายใน 2 ชั่วโมง หลังจากกิจกรรมทางกายใดๆ แม้แต่การเดินเบาๆ หรือทำสวน สามารถเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อได้เกือบ 50%และถ้ากลิ่นคาวรบกวนคุณให้ผสมกับมัสตาร์ดซอสพริกหรือเคเปอร์ กลิ่นจะหายไป แต่ประโยชน์ในการสร้างกล้ามเนื้อยังคงอยู่ อย่าให้ขนาดที่เล็กของพวกมันหลอกคุณได้ ปลาซาดีนคือระเบิดสารอาหารเพื่อความแข็งแรงและการฟื้นฟู อันดับที่ 4 ไข่ทั้งฟอง เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เราถูกบอกให้ทิ้งไข่แดง แต่งานวิจัยใหม่ได้พลิกคำแนะนำนั้นจากหน้ามือเป็นหลังมือ นักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยคอนเนตทิคัตค้นพบว่าการทานไข่ทั้งฟอง รวมถึงไข่แดง กระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อได้มากกว่าการทานเฉพาะไข่ขาวถึง 40% กล่าวอีกนัยหนึ่ง ไข่แดงที่เคยถูกตราหน้าว่าไม่ดี จริงๆ แล้วเป็นส่วนที่มีค่าที่สุดสำหรับผู้สูงอายุที่พยายามรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ไข่แดงมีสารอาหารที่ผงโปรตีนไม่มีวิตามินดีกรดไขมันโอเมก้า 3 และสารประกอบที่เรียกว่ากรดฟอสฟาติดิก ซึ่งช่วยกระตุ้น mTOR สวิตช์หลักของร่างกายสำหรับการเติบโตของกล้ามเนื้อ เส้นทางนี้กระตุ้นยากขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุถึงมักสูญเสียกล้ามเนื้อ แม้ว่าจะทานโปรตีนเพียงพอเนี่ยไข่ทั้งฟองช่วยจุดชนวนกระบวนการนั้นใหม่อย่างเป็นธรรมชาติ ในการศึกษาที่ยาวนาน 12 สัปดาห์ ผู้สูงอายุที่ทานไข่ทั้งฟอง 3 ฟองต่อวัน มีกล้ามเนื้อไร้ไขมัน เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า เมื่อเทียบกับผู้ที่ดื่มโปรตีน เชคที่มีปริมาณโปรตีนเท่ากันที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือระดับคอเลสเตอรอลของพวกเขาดีขึ้นจริงๆ พิสูจน์ว่าไขมันธรรมชาติไม่ได้ทำร้ายหัวใจเมื่อสมดุลกับสารอาหารที่แท้จริง วิธีที่คุณปรุงไข่สร้างความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง วิธีที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพกล้ามเนื้อคือไข่ลวกหรือไข่ดาวน้ำที่ไข่ขาวสุกเต็มที่ แต่ไข่แดงยังคงเหลวเล็กน้อย สิ่งนี้ช่วยรักษาวิตามินและไขมันที่ละเอียดอ่อนไว้ ในขณะที่ทำให้โปรตีนย่อยง่ายสำหรับกระเพาะอาหารของผู้สูงวัยที่ผลิตกรดน้อยลง การทานไข่กับอาหารที่อุดมด้วยวิตามินซีอย่างมะเขือเทศหรือพริกหวาน สามารถปรับปรุงการดูดซึมธาตุเหล็กจากไข่แดงได้ถึง 300% ธาตุเหล็กส่งออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อของคุณ เพิ่มความทนทานและพลังงานสำหรับกิจกรรมประจำวัน เช่น การเดินขึ้นบันไดหรือถือของชำ ช่วงเวลาก็สำคัญเช่นกัน การทานไข่ภายใน 30 นาทีหลังจากตื่นนอนช่วยเริ่มต้นการสังเคราะห์กล้ามเนื้อสำหรับวันนั้น โดยเฉพาะเมื่อทำคู่กับการเคลื่อนไหวตอนเช้าหรือการออกกำลังกายเบาๆ ลองทำไข่คนกับผักโขมสักกำมือและขนมปังโฮลเกรนสักแผ่นไนเตรตในผักโขม ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้สารอาหารไปถึงเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าอาหารเสริมใดๆ อันดับที่ 3 ถั่วดำ อาหารที่ดูเรียบง่ายนี้ที่มีราคาไม่ถึง 50 เซนต์ต่อถ้วย ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องตะลึงกับความสามารถในการชะลอและแม้กระทั่งย้อนกลับการสูญเสียกล้ามเนื้อที่เกิดจากอายุ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัย Harvard พบว่าผู้สูงอายุที่ทานถั่วทุกวัน มีระดับฮอร์โมนการเจริญเติบโตและ IGF-1 สูงขึ้น ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญ 2 ชนิดที่ลดลงตามธรรมชาติหลังอายุ 60 ปี ที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและความทนทานของพวกเขา เทียบเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่า 20 ปี พลังของถั่วดำอยู่ที่โครงสร้างทางโภชนาการที่สมบูรณ์ของพวกมัน แต่ละเสิร์ฟประกอบด้วยโปรตีน 15 กรัม ไฟเบอร์ที่ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด และแป้งทนการย่อยชนิดพิเศษที่เลี้ยงแบคทีเรียดีในลำไส้ นั่นอาจฟังดูไม่น่าตื่นเต้น แต่วิทยาศาสตร์ใหม่แสดงให้เห็นว่าลำไส้ของคุณสื่อสารโดยตรงกับกล้ามเนื้อของคุณ สิ่งที่เรียกว่าแกนลำไส้และกล้ามเนื้อ ลำไส้ที่แข็งแรงช่วยควบคุมการเติบโตของกล้ามเนื้อ พลังงาน และแม้แต่สมดุลของฮอร์โมน ถั่วดำยังให้สารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อจากความเครียดออกซิเดชันซึ่งเป็นกระบวนการเงียบที่ทำลายเนื้อเยื่อและเร่งความชรา ไม่เหมือนกับผงโปรตีนที่มักจะทำให้ร่างกายของคุณท่วมท้นไปด้วยสารสกัดที่ผ่านการแปรรูป ถั่วดำส่งมอบโปรตีนในรูปแบบธรรมชาติที่สมดุลคู่กับแร่ธาตุและไฟเบอร์ที่ทำให้ดูดซึมได้ง่ายสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อปลดล็อกพลังเต็มที่ของพวกมัน ให้แช่ถั่วดำแห้งข้ามคืนกับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิล1ช้อนชา สิ่งนี้ช่วยสลายสารประกอบที่ขัดขวางการดูดซึมโปรตีน จากนั้นต้มช้าๆกับใบกระวานและยี่หร่าว ซึ่งช่วยเพิ่มการย่อยอาหารและลดแก๊ส ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ให้ผสมถั่วที่สุกแล้ว กับข้าวกล้องในอัตราส่วน1 ต่อ 1 เมื่อรวมกัน พวกมันจะสร้างโปรตีนที่สมบูรณ์เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ บีบน้ำมะนาวและโรยผักชีเล็กน้อย วิตามินซีจากมะนาวสามารถเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กได้ถึง 400% ปรับปรุงการไหลเวียนของออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อของคุณ ถั่วดำยังเป็นหนึ่งในอาหารพืชไม่กี่ชนิดที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยรักษาระดับการสังเคราะห์โปรตีนได้นานหลายชั่วโมง ให้กระแสกรดอะมิโนที่สม่ำเสมอแก่กล้ามเนื้อของคุณตลอดทั้งวัน สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการความแข็งแรงที่ยั่งยืน การได้รับสารอาหารที่สม่ำเสมอ นั้นคือทุกสิ่ง ถ้าคุณคิดว่าถั่วเป็นแค่เครื่องเคียง ให้คิดใหม่ มื้ออาหารง่ายๆนี้สามารถสร้างความแข็งแรงของคุณใหม่ รักษาพลังงาน และปกป้องกล้ามเนื้อของคุณด้วยเงินเพียงไม่กี่บาทต่อเซิร์ฟ ก่อนที่เราจะไปต่อ หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ หรือพบว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้มีประโยชน์ โปรดใช้เวลาสักครู่กดไลค์วิดีโอนี้ครับ มันช่วยให้ผู้สูงอายุค้นพบเนื้อหาที่สามารถเปลี่ยนสุขภาพของพวกเขาให้ดีขึ้นได้จริงๆ และถ้าคุณต้องการติดตามวิดีโอที่เน้นผู้สูงอายุแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตาม Senior Vital Health และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ผมอยากฟังความคิดเห็นจากคุณด้วยครับ สุขภาพของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง แบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ผมอ่านเองทุกข้อความครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อส่งของขวัญสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆได้ครับ มันช่วยให้เราสร้างวิดีโอเพื่อการศึกษาเหล่านี้ให้คุณต่อไปได้จริงๆ อันดับที่ 2 Cottage Cheese เป็นเวลาหลายปีที่มันถูกมองว่าเป็นอาหารลดน้ำหนัก แต่การศึกษาใหม่ๆกำลังพิสูจน์ว่ามันเป็นหนึ่งในอาหารสร้างกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่เคยทดสอบมา โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 70 ปี นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยฟลอริดาสเตทค้นพบว่าผู้สูงอายุที่ทานคอเทจชีส1ถ้วยก่อนนอน มีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น 60% มากกว่าผู้ที่ดื่มโปรตีนเชค นี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงได้ผลดีขนาดนี้ คอเทจชีสอุดมไปด้วยโปรตีนเคซีน ซึ่งย่อยช้าและปล่อยกรดอะมิโนอย่างต่อเนื่องได้นานถึง 8 ชั่วโมง นั่นหมายความว่ากล้ามเนื้อของคุณได้รับการบำรุงในขณะที่คุณนอนหลับ ซึ่งเป็นเวลาที่การสลายตัวของกล้ามเนื้อส่วนใหญ่เกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น มันยังมีกรดคอนจูเกเตไลโนเลอิกหรือคลา ซึ่งเป็นสารประกอบธรรมชาติที่ยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้สูญเสียกล้ามเนื้อ และช่วยให้ร่างกายของคุณรักษาเนื้อเยื่อไร้ไขมันไว้ ข้อดีอีกอย่างคือแคลเซียม และไม่ใช่แค่แคลเซียมทั่วไป แต่เป็นรูปแบบที่พบในนม ซึ่งร่างกายของคุณเนี่ยสามารถใช้ได้ทันทีสำหรับการหดตัวและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ในความเป็นจริงแคลเซียมจากคอตเทจชีสได้รับการแสดงให้เห็นว่ามีประสิทธิภาพต่อการทำงานของกล้ามเนื้อเป็น 2 เท่า เมื่อเทียบกับแคลเซียมจากอาหารเสริม เพื่อเปลี่ยนคอตเทจชีสให้เป็นอาหารฟื้นฟูที่ทรงพลัง ให้ทานคอตเทจชีสแบบไขมันเต็ม 1 ถ้วย ประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนนอน ผสมกับเมล็ดแฟลกซ์บด 1 ช้อนโต๊ะ และเบอร์รี่สด 2-3 ลูก ไขมันดีช่วยชะลอการย่อยอาหารให้ช้าลงไปอีก เพื่อให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณดูดซึมโปรตีนตลอดทั้งคืน และสารต้านอนุมูลอิสระในเบอร์รี่ ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อจากความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในขณะที่คุณพักผ่อนสำหรับสูตรอร่อยหลังออกกำลังกายให้ปั่นคอเทจชีสกับฟักทองบดและอบเชยเล็กน้อย เบต้าแคโรทีนจากฟักทองซ่อมแซม ความเสียหายของกล้ามเนื้อ ในขณะที่อบเชยช่วยปรับปรุงความไวต่ออินซูลิน ช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณดูดซึมสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือเคล็ดลับด่วนที่คนส่วนใหญ่ละเลย ปล่อยให้คอตเทจชีสของคุณวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง เป็นเวลา 15 นาทีก่อนทาน ขั้นตอนเล็กๆนั้นช่วยปรับปรุงความสามารถในการย่อยได้เกือบ 20% สิ่งนี้สร้างความแตกต่างอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุที่มีระบบเผาผลาญทำงานช้าลง อยากให้มันทรงพลังขึ้นไปอีกไหม เพิ่มสับปะรดชิ้นเล็กๆลงไป มันมีเอนไซม์ที่เรียกว่าโบโรมีเลนที่ช่วยสลายโปรตีนและลดการอักเสบ ช่วยให้ร่างกายของคุณฟื้นตัวเร็วขึ้น หลังจากกิจกรรมทางกายใดๆ คอเทจชีสอาจดูเรียบง่าย แต่มันคือขุมพลังแห่งการสร้างกล้ามเนื้ออย่างแท้จริง และถึงอย่างนั้นแม้แต่สิ่งนี้ก็เทียบไม่ได้กับสิ่งต่อไป อาหารที่ทรงพลังจนสามารถทำให้เซลล์กล้ามเนื้อที่แก่ชรากลับมาเป็นหนุ่มสาวได้จากภายใน อันดับที่ 1 ถั่วเลนทิลด้วยราคาเพียงไม่กี่สตางค์ต่อเซิร์ฟ ถั่วเลนทิลให้ผลลัพธ์เหนือกว่าผงโปรตีน ราคาแพงในการศึกษาทางคลินิก และผลลัพธ์กำลังเขียนทุกสิ่งที่เราเคยคิดว่าเรารู้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อผู้สูงอายุใหม่หมด ในการทดลองที่น่าทึ่งที่มหาวิทยาลัยซิดนีย์ผู้ใหญ่ที่มีอายุเกิน 70 ปี ที่เปลี่ยนโปรตีนเชคประจำวันเป็นถั่วเลนทิลปรุงสุก1เซิร์ฟมีมวลกล้ามเนื้อไร้ไขมันเพิ่มขึ้น และแสดงการทำงานของไมโทคอนเดรียที่ดีขึ้น ซึ่งหมายความว่ากล้ามเนื้อของพวกเขาผลิตพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เกือบเหมือนกับคนที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปี ถั่วเลนทิลอุดมไปด้วยโปรตีนจากพืชธาตุเหล็กโฟเลตและสารประกอบธรรมชาติที่เรียกว่าสเปอร์มิดีน ซึ่งนักวิจัยชาวญี่ปุ่นเพิ่งค้นพบว่าช่วยกระตุ้นกระบวนการออโตฟาจีซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายของคุณกำจัดเซลล์ที่เสียหายและสร้างเซลล์ใหม่ พูดง่ายๆ คือมันช่วยผลัดเซลล์กล้ามเนื้อที่เสื่อมสภาพจากภายในสู่ภายนอก พวกมันยังมีการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบของโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ให้ทั้งหน่วยการสร้างและเชื้อเพลิงที่มั่นคงแก่กล้ามเนื้อของคุณ เพื่อฟื้นฟูและเติบโต ไม่เหมือนกับผงส่วนใหญ่ ถั่วเลนทิลมาพร้อมกับไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระ และแร่ธาตุที่ปกป้องตับ หัวใจ และลำไส้ของคุณ ในขณะที่คุณกำลังสร้างความแข็งแรง เพื่อเพิ่มพลังของพวกมันให้สูงสุด ลองเพาะงอกถั่วเลนทิลเป็นเวลา 48 ชั่วโมงก่อนปรุง สิ่งนี้ช่วยเพิ่มปริมาณโปรตีนได้ถึง 30% และกระตุ้นเอนไซม์ธรรมชาติที่ทำให้ย่อยง่ายขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุที่ลำบากกับมื้ออาหารหนักๆ เมื่อเพาะงอกแล้ว ให้ต้มกับขมิ้นและพริกไทยดำในน้ำซุปกระดูกแทนน้ำเปล่า ขมิ้นช่วยลดการอักเสบ พริกไทยดำช่วยเพิ่มการดูดซึมของมันได้ถึง 2,000% และคอลลาเจนในน้ำซุปกระดูกเพิ่มกรดอะมิโนพิเศษสำหรับการซ่อมแซมข้อต่อและกล้ามเนื้อ เวลาที่ดีที่สุดในการทานถั่วเลนทิลคือมื้อเที่ยง 4 วันต่อสัปดาห์ นั่นคือเวลาที่ระดับคอร์ติซอลของร่างกายลดลงตามธรรมชาติและกล้ามเนื้อของคุณ พร้อมสำหรับการดูดซึมสารอาหารและฟื้นฟูจากการเคลื่อนไหวตอนเช้า รวมถั่วเลนทิลกับควินัวเล็กน้อยในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 สิ่งนี้สร้างโปรไฟล์โปรตีนที่สมบูรณ์เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ โดยไม่ทำให้รู้สึกหนักท้อง และนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับ ใส่กระเทียมและหอมหัวใหญ่ ผัดลงในถั่วเลนทิลของคุณ สิ่งเหล่านี้มีสารประกอบกำมะถันที่ช่วยกระตุ้นการผลิตกลูตาไทโอนของร่างกาย ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหลัก ที่ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ถั่วเลนทิลพิสูจน์ให้เห็นว่า ความแข็งแรงที่แท้จริงไม่ได้มาจากกระปุก หรือผงราคาแพง มันมาจากอาหารธรรมชาติที่เรียบง่ายที่ร่างกายของคุณจดจำและใช้ได้จริงสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปี พวกมันไม่ได้เป็นแค่อาหาร พวกมันคือรูปแบบธรรมชาติของการย้อนวัย ตอนนี้เราได้ครอบคลุมอาหารทรงพลังราคา 1 ดอลลาร์ทั้ง 6 ชนิดที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าผงโปรตีนแล้ว เรามาพักกันสักครู่ก่อนที่จะสรุป ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใดๆ กับอาหารของคุณ โปรดปรึกษาผู้ให้บริการด้านสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีโรคประจำตัว เช่น เบาหวาน ปัญหาไต หรือทานยาตามใบสั่งแพทย์ วิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์ ร่างกายของผู้สูงอายุทุกคนมีเอกลักษณ์ และสิ่งที่ได้ผลกับคนหนึ่ง อาจต้องปรับเปลี่ยนสำหรับอีกคนหนึ่ง ตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ ร่วมกับแพทย์ของคุณเสมอ วันนี้เราได้สำรวจอาหารทรงพลังราคา 1 ดอลลาร์ 6 ชนิดที่สร้างกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าผงโปรตีนส่วนใหญ่ แต่ละชนิดได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยจริง และออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุ ตั้งแต่กรีกโยเกิร์ตที่เลี้ยงกล้ามเนื้อของคุณได้นานหลายชั่วโมง ไปจนถึงปลาซาดีนที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 ไข่ทั้งฟองที่เปิดสวิตช์การเติบโตของกล้ามเนื้อ ถั่วดำที่ช่วยสมดุล ฮอร์โมน คอตเทจชีสที่ทำงานข้ามคืน และถั่วเลนทิลที่ช่วยสร้างเซลล์กล้ามเนื้อใหม่ อาหารเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่าความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ได้มาจากอาหารเสริมหรูหรา มันมาจากการเข้าใจว่าธรรมชาติทำงานร่วมกับร่างกายของคุณอย่างไร หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า โปรดกดไลค์ แชร์ และติดตาม Senior Vital Health การมีส่วนร่วมของคุณช่วยให้ช่องของเราเข้าถึงผู้สูงอายุทั่วโลกได้มากขึ้น ผู้ที่สมควรได้รับรู้ว่าการแก่ตัวไม่ได้หมายถึงการสูญเสียความแข็งแรง และถ้าคุณต้องการแสดงการสนับสนุนสำหรับสิ่งที่เราทำ คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับ ทุกการสนับสนุน ช่วยให้เราสามารถนำเสนอวิดีโอที่อิงงานวิจัยที่เชื่อถือได้ ซึ่งทำขึ้นเพื่อผู้สูงอายุ โดยเฉพาะขอบคุณมากสำหรับการรับชมที่ใส่ใจสุขภาพของคุณ และที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้สูงอายุที่เข้มแข็งและมีความรู้ที่กำลังเติบโตนี้ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ และหมั่นเคลื่อนไหวร่างกายเสมอครับ